โอ้ยเจริญหงเฮือนขึ้นแล้ว
ไปเด้อปูเด้ อโอ้น่ะไป
โอ้
น่ะ
เอา
โชคไปลาบ
เออส
เอา
เงือดไหล
ไปไว้นี่เด้
า
เอา
อเพื่อความสำเร็จ
ให้เป็นไดที่ถึงร้อยทวดน้ำไปบนนี้
เอา เออนั่นเป็นจังสั้นแล้ว
เออ
เอาเบิ่งเอาเด้อ
นี่แหละ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องถ่ายวิดีโอ
โอ
สาธุลอยทวน
ด้วย
้
น้ำ
โอ้ยเจริญหงเฮือนแล้วเมืองมุกดาหารเนี่ยเจริญหงเฮือนนะบัดสาธุ
นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ท่านประธานชัยอนันต์
ใช่ค่ะท่าน
ท่านหันหน้าท่านลงทั้ง
อ่าน
ทางนู้น
ใต้ทั้งน้ำ
ทางน้ำมันไหล
ไหลล่องแต่ท่าน
เนี่ยเมืองมุกสิเจริญหงเฮืองไปเมื่อหนา
หันหน้ากลับขึ้นตอนวางลงใส่น้ำแล้วท่านก็ไปเลาะเลาะเลาะยังเยี่ยมลูกหลานอยู่ให้หันหน้าไปพุ่นยังหันหน้าขึ้นเหนือ
ว่า ไป
อืม
เอ้ยบัดนี้โอ้ยนำไปแล้วนำ
ไปค่ะค่ะค่ะ
ข้าวบุญข้าวกุศล
เงืดบ่เงืดบ่
ข้าวบุญข้าวกุศลนี่
เงืดบ่ เงืดบ่
ไป
เอา
โอ้ย
เอา
ไปบ่ปู
เออว่าให้พร
นำ
ถ่ายแม่ถ่ายวิดีโอนี่คุมถ่ายวิดีโอหน่อย
เออโอ้แสดงบุญจริตไว้นะเอาขึ้นเหนือ
เอ้าท่านหันหน้าไปแล้วท่านยังหันหน้าขึ้นเด้อิ
เอาชีว ตบัวเฮา
เอา
โอสาธุ
นี่เจริญหงเฮืองขึ้นเหนือเด้อบัดเนี่ย
นะปูนะปู
โอ้นะไปนะ
โอ้ยเจริญ
เอาไป
ไปเด้อปูเด้
หงเฮือนขึ้นเหนือ
อโอ้นะไปเลยหันหน้าไปเลย
โอ
เอา
้
โชคให้ลาบ
เออสา
โชคให้ลาบไปไว้นี่เด้อเพื่อความสำเร็จ
ให้เป็นไดคือสิร้อยทวดน้ำไปหมดนี้
เอา เออนั่นเป็นจังสั้นแล้ว
เออ
เอาเบิ่งเอาเด้อ
นี่แหละ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องถ่ายวิดีโอด้วย
โอ
ลอยทวน้น้ำ
นี่
โอ้เจริญหงเฮือนแล้วเมืองมุกดาหารเนี่ยเจริญหงเฮือนนะบัดสาธุ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ท่านประธานชัยอนันต์ ท่านหันหน้าท่านลงทั้ง
อ่าน
ทางนู้น
ใต้ทั้งน้ำ
ทางน้ำมันไหล
ไหลล่องแต่ท่าน
เนี่ยเมืองมุกสิเจริญหงเฮืองไปเมื่อหนา
หันหน้ากลับขึ้นตอนวางลงใส่น้ำแล้วท่านก็ไปเลาะเลาะเลาะยังเยี่ยมลูกหลานอยู่
ว่าน
ครับ
ยังให้ศีลให้พรลูกหลานยังให้ลูกหลานนี่
อืม
หักสามัคคีแพ่งกันสิ่งใดบ่ดี
โคตรอะ
ให้ลืมไปซะ บัดนี้นับแต่มือนี่วันนี้เอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาในประเทศชาติบ้านเมืองในโลกเข้านี่ มาพัฒนาเพื่อลูกเพื่อหลานนี่กระจายไปแปลกบ่
ว่า เออ
เหลียวมองเห็นบ่
แล้วอะไรเอาว่าน้ำลูกน้ำหลานอยู่เลย
เหลียวมองเห็นไหมมองแล้วก็กลับไปอีกมองแล้วก็กลับไปอีก
อันนั้นไปอยู่คุณปุ่นอ่ะ
น่ะไปทาน่ะไปแล้ว
อันนี้ยังปูพัดอย่าไปเลย
น่ะเห็นบ่ท่าน ท่านท่าน
นั่น
เอา
เอามาแล้ววัน
ท่าน ถ่ายหรือยังน่ะท่านเห็นบ่
หันมาเด้
หันไปหันมาปุ้ยเหมือนกับลำเมื่อคืนนี่เลย
ล่ำไม่เบิ้งเลยป้อนให้เบิ้ง
โอ้ยลำไปเบิ่งเลยเอาถ่ายชัดๆเลยครูอ้อมโอ้ยหันมาเบิ่งดูปุ้
นั่นว่าเธอ
ย โอ้ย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 คัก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 ลีลาโอ้ย
นั่นโอ้ลีลาเราก็มีอยู่ได้เนาะ โอ
ท่าน้
ลีลาครับเลย
สิได้มาอีกนะปูนะสิได้รับอีกเอา
เอาเด้อรางวัลที่หนึ่งเด้อเนี่ยปูให้ลูกให้หลานได้บัดนี้
วันใหญ่ไว้เนี่ยเดี๋ยวสิได้มารับไป เนี่ย
นั่นๆวนไปวนมา
เมื่อคืนนี่ก็บริอยากเศร้าจักดี โอ
แม่นเศร้าเร็วๆผมกำลัง
้ลีลากันนั้น นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอ ย ละว่าบุญเอ๋ยบุญทุกคนที่เฮาสร้าง ละบุญสิแปลงหนทางพาพี่น้องไปเที่ยว ไต พี่น้องลาวไทยเอ๋ย และคือสะพานแห่งนี้เป็นสวรรค์ขึ้นชั้นฟ้า เอ๋ย พลายุ แม่นซอยสูยพลายุ แม่นซอยสู เฮ้ยลาเด้อ อันนี้บุญล้อมพิกุลศรีศิลปินวัฒนธรรมจังหวัดมุกดาหาร สาธุสาธุสาธุเด้อ นางขอบนบานขออัญเชิญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกนี้ทั่วโลกจักรวาลสาธุเด้อ ทั้งเฮสักหลักบ้านหลักเมืองผู้เพิ่นสร้างจังหวัดมุกดาหาร สาธุเด้อพญาเจ้ากินนาลีสาธุเด้อ สาธุสาธุพระพุทธวนะมิ่งมงคลเจ้าแม่สองนางเจ้าสร้างหลักเมือง สาธุเด้อ บรรพบุรุษผู้เพิ่นแปลงสร้างทั้งพุทธศาสนา และทั้งโลกจงมาเป็นสักขีที่ยันเด้อมือนี้ ประธานชัยอนันต์เพิ่นหักพาลูกหลาน ได้มาเบิกคุ้มทรัพย์คุ้มเงินคุ้มทอง คุ้มอำนาจวาสนาบารมีอยู่ทรง สาธุเด้อองค์ปู่พญานาคเสสะอนันตนาคละปู่เอ๋ยผู้มีฤทธิ์เจตกา พญานาคทั้งปวงสาธุเด้อพระแม่ธรณีเจ้า สาธุเด้อพระอิศวรพระเทวาขอพระพิฆเนศศิลปินศิลปะนะคู่กันวัฒนธรรมเฮานี้ ขอเสด็จมาทอน มาเด้อมาเป็นประธานให้ ได้เปิดแล้วล่ะพี่น้อง สะพานแห่งไปมาสู่อาเซียน จังหวัดมุกดาหารเป็นที่หนึ่งเด้อให้ซาดังตึงตึงคงนี่ให้ซาลือเคาะกะยาเห็น เว้นกะยาต้องเคาะเสนียดจันไหลให้ไหลไปลงแม่คง โรคโควิดก็หนีไปหายลงไปทะเลพุ่นอย่ากลับมาอีกเด้อ ให้บ้านเมืองของเฮา เจริญโนไปนา ขอเดชะพระราชาทุกรูปทุกนาม บัดนี้ลำพญานั้นสิเตย ถวายเจ้าแม่นปู่เฮา ขอเชิญทา สาธุจังว่าสานันทูเดอผู้ขาก้มนั้นกาไว้ ในคุณพุทธบาทขออย่ามีพยาธิต้องตัวผู้ขาอยู่เกษมสุขสำราญเด้อ สาธุเด้อผู้ขาขอนั้นวดไหว ดวงแก้วอันประเสริฐ บอกว่าโนนั้นทั้งสามดวงคุณผู้โทนั้นทั้งโม ให้พำสั่งนั้นโคพม บุญลอมลำขออัญเชิญพระอินทร์เจ้า จันทาทั้งสี่ กับแม่ธรณี อนาเจ้าไว้นางน้อยเมขลา สาธุเด้อพระอิศวรอยู่ชั้นฟ้า เทวบุตรเทวดาพร้อม ให้ลิงมานั้นเล่ลำขอเชิญมานั้นฟังลำนั่นสู่ภายในวันนี้ ท่านเอ๋ยขอให้กูนั้นนาปอง บุญปองอย่าสู่นายขอให้ภัยนั้นพ้นเยือนตัวผู้ข้าผู้เหนียวบอน สาธุเด้อคุณครูบาอา จารย์พ่อ คุณบิดามารดา คุณพ่อแม่นั่นพ้องคำให้มานอนั่นพับพองไอ้วันนี้ยาสุไล ขอเชิญเด้อฟังลำผู้ไทยเด้อ โอ้ โอ้ โน โอ้ โอ้โอ้โอ้ มือนี้ได้นะเลิกแล้วตั้งหากเมนยามดี วันพิธีบวงสรวงขอขมาองค์ปู่ เสสาอนันตนา ปู่เอ๋ยผู้มีฤทธิ์นันเดชกา พญานาคทางปวงของบวงสรวงยอดถวาย ถูกองค์ที่วางไว้ ปู่เอ๋ยทั้งของกินถวายให้พวงมาลาพวงมาลัย อันมาลัย ได้วางไว้ใส่ผ้าตั้งหากรู้ลาแท่ หลายอันดอกพันอย่าง เครื่องต่างๆบอสนะแต่สิเบา ของลอยนะเครื่องพัน ปู่เอ๋ย ปู่เอ๋ย โอโน ทานผู้มาในงาน ให้ตั้งจิตอธิษฐาน คู่สู่คนเด้อทานให้ขอเอานั่นเด้อทานบารมีสินูทรง ให้พากันดับลง ให้คิดดีทำดีสิเป็นสีแก่ครอบครัวแก่บ้านเมืองของเฮา สิเจริญไปหน้า ลำพูไทยสิลงไว้ ตั้งไว้โนสิได้โต ลาเด้อ ลาเด้อ สาธุน้ำขอย่อแล้วก็แม่ละมือนอมตักทูบนอเทียนถวายขอขมาเสสานันตานาคราชผู้ของเฮา สาธุเด้อ ขอขมา ขอเด้อบารมีแล้วก็แม่ละองค์ปู่จงปกปักและนั้นรักษาลูกหลานมุกดาหารของเฮาให้อยู่เย็นและก็แม่นเป็นสุขอันตรายโนแม่นให้ถูกยาให้มีกะละแม่ละมาตอง สาธุเด้อ สาธุเด้อ โอ้ยขอให้เงินแล้วก็แม่นไหลนองขอให้ทองแล้วก็แม่นไหลเข้าสู่คนนั้นแม่นเดือทานสุขสำราญแล้วก็แม่ละเถิดนายามีลาแล้วก็แม่ละต่ำถอยต่ำก็ละต่ำถอยนั่นเด้อสูงขึ้นเด้อ เอาสูงขึ้นเด้อ สารพัน สารพัน ศึกษา อานันตา นาคราชผู้ของเฮา ขอให้ ท่านปัดเป่า โรคพยาธิโควิดหายไป ขอให้ประเทศไทย จงอยู่เย็น เป็นสุข ขอให้ ชาวพี่น้องทั่วโลกเฮาสุขกายสบายใจ หายจากภัยหายจากโรคพยาธิหายไปหายไปหายไป
ไปเด้อโควิดไปเด้อ อย่ามาใกล้เด้อลูก ไปเลยโควิดไปเลย อย่ามาใกล้
ตรงนี้ลำมือนั่นลำเทียน
แล้ววันนี้มองไหนไปเลย
ช่วงนี้นะคะคุณครูอ้อมจะถวายลำมือ ส่วนบุญล้อมจะลำเทียนขอให้เป็นมงคลทุกท่าน ทุกท่านอยู่ข้างนอกนะคะยืนฟ้อนก็ได้นะคะเพื่อถวายปู่เฮานะคะ ค่ะ
เอา
เอาต่อ
ไปเด้อโควิดเด้อ
ลำเพลิน
ลูกหลานเมืองมงที่อยู่ยังสุขสบาย อย่ามาอยู่ใกล้ <laughs> ต่อไปนี้ ลำเทียนมันปู่พญานาคปัดเป่าไปเด้อแนวบดีทั้งหลาย